พระศาสดาเลยบอกว่าคนเราเนี่ยมันแบ่งกันที่ธรรมะ มันไม่ได้แบ่งกันที่ชาติกำเนิด ไม่ได้แบ่งกันที่ทรัพย์สินไม่ได้แบ่งกันที่วรรณะ ชาติตระกูลไม่ใช่ ธรรมะเท่านั้น ดังนั้นคนที่มีข้อประพฤติกายดี ไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกามไม่พูดโกหกไม่ดื่มสุรายาเมานี่แหละนั่นคือคนดี ไม่ใช่คนแต่งตัวดีคือคนดี ไม่ใช่คนตระกูลสูงคือคนดี จะคนตระกูลสูงก็ตามตระกูลต่ำก็ตาม ถ้าตระกูลต่ำ ทุศีลก็เป็นคนไม่ดี คนตระกูลสูงทุศีลก็เป็นคนไม่ดี คนตระกูลต่ำมีศีลเป็นคนดี นะคนตระกูลสูงมีศีลห้าเป็นคนดี อย่าปล่อยชีวิตให้มันตายเปล่า เพราะว่ามนุษย์เนี่ยดีกว่าเทวดาสามเรื่อง ที่เทวดาเขาอยากมาเกิด นั้นเวลาเทวดาตายเนี่ยเขาปรารถนามาเกิดเป็นมนุษย์นะ เพราะเรามีคุณสมบัติที่ดีกว่าเทวดาสามอย่าง หนึ่งเป็นผู้มีสติ สองมีความกล้าหาญ สามมีการประพฤติพรหมจรรย์ที่เยี่ยมยอด มนุษย์ใช้เวลาแค่100 ปีเป็นอรหันต์ แต่เทวดาใช้ต้องนาน เพราะ100 ปีของมนุษย์เท่ากับวันหนึ่งคืนหนึ่งของดาวดึงส์ ดาวดึงส์ผ่านไปวันหนึ่งมนุษย์ไปแล้ว100 ปี เป็นอรหันต์ไปแล้ว เป็นอริยบุคคลไปแล้วเทวดายังทำอะไรไม่ได้เลย นะ งั้นเทวดาก็เลยปรารถนาอยากมาเป็นมนุษย์เวลาตาย มนุษย์จึงเป็นสุคติของเทวดา พระศาสดาตรัสไว้ว่า เวลาเทวดาตายเนี่ยเขาปรารถนาที่จะได้ ทำเพียงเท่านี้ตัวตนเธอจะไม่มี เมื่อตัวตนเธอไม่มีเธอก็ไม่ต้องไปเกิดในโลกนี้โลกหน้าโลกไหนๆทั้งสิ้น เอเสวันโตทุกขสังนั่นแหละคือที่สุดของทุกข์ แต่นั้นถ้าอยากพ้นทุกข์เร็วก็ทำแค่นี้ ลูกหลานจะทำอะไรให้ดีให้ไม่ดีพอใจไม่พอใจก็ปล่อยวาง เพราะเป็นธรรมดาของคนที่ผ่านราตรีมานานเนี่ยประสบการณ์มันเยอะไงมันก็อยากถ่ายทอดบอกสอนอะไรก็เป็นสิ่งที่ถูกต้องนะ ที่พ่อแม่ควรกระทำต่อบุตรนะ บอกคุณงามความดีนะห้ามเสียจากบาป สอนในเรื่องที่ดีอย่างเงี้ยนะก็ถ่ายทอด นะ แต่บางที ความมีประมาณก็ ต้องรู้อีก และบางทีเราก็ต้องรู้ว่าเราเนี่ย ไปเปลี่ยนคนคนหนึ่งเนี่ยอาจจะไม่ได้หรอก การที่คนคนหนึ่งจะเปลี่ยนเนี่ย มันจะเปลี่ยนด้วยธรรมะ ธรรมะเท่านั้นแหละทำให้คนเนี่ย เกิดความแตกต่าง และทำให้คนเปลี่ยน และคำของเราที่เป็นคำแบบปุถุชนเนี่ยมันก็ เปลี่ยนใครไม่ได้ นะ คำที่จะเปลี่ยนคนได้เนี่ยคืออนุสาสนีปาฏิหาริย์ของพระผู้มีพระภาค ซึ่งพระองค์ยืนยันว่าทำให้ปุถุชนเป็นอริยบุคคลได้ นะ เพราะนั้นตัวเนี้ย นะถ้าเรามีศรัทธาในตถาคต นะเรานับถือ พระพุทธเจ้าก็ให้นับถือแบบถูกต้องว่า ต้องถึงคำสอนของท่าน ถ้าเราถึงคำสอนของท่านนี้ก็โอเคละ
โยมแม่มาได้
อ๋อ
แต่
ไม่ต้องกลัวเลยว่าชีวิตจะตกต่ำ นะ พระศาสดายืนยันพระองค์บอกพระองค์ไปเกิดเป็นมนุษย์ก็เป็นพระราชามหากษัตริย์เป็นพระมหาจักรพรรดิ ไปเกิดเป็นเทวดาก็เป็นจอมแห่งเทวดา ไปเกิดเป็นพรหมก็เป็นมหาพรหมพระองค์มีการกระทำกรรมสามอย่างหนึ่งมีทานการให้สองมีธรรมะความข่มใจสามมีสัญญมะความสำรวมระวังเห็นเขาพยาบาทเราจะไม่พยาบาท นะ เห็นเขาเบียดเบียนเราจะไม่เบียดเบียน เห็นเขาลิษยาตนีโอ้อวดมายา นะ ดูหมิ่นท่านยกตนข่มท่านนะ เราจะไม่ทำ พระองค์เรียกสันเลขธรรมโยมทำสามสิ่งนี้ในชีวิตชีวิตโยมจะไม่ตกต่ำเลย